สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกับวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะฝากให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วจากนั้นเด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ แบบฝึกทักษะท้ายบทหน้าสามนะคะ แล้วก็หน้าสี่นะคะ หน้าสามแล้วก็หน้าสี่นะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
โป้งและก้อยเป็นพี่น้องฝาแฝดกันค่ะ อ้าว อิ่มมาแล้ว โป้งและก้อย มีหุ่นยนต์ช่วยงานบ้านชื่อว่าอิ่มค่ะ นักเรียนรู้จักหุ่นยนต์ไหมคะ หุ่นยนต์คือเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยงานของมนุษย์ แต่ละตัวก็จะมีลักษณะหน้าที่แตกต่างกันออกไป เราสามารถทำการควบคุมหุ่นยนต์ได้ ด้วยการกดปุ่มคำสั่ง หรือการเขียนโปรแกรมนั่นเองค่ะ หุ่นยนต์ถึงจะทำงานได้นะคะ อิ่มเป็นหุ่นยนต์ช่วยทำงาน ได้ทั้งในบ้านและก็ในสวน บ้านหลังอื่นๆก็มีหุ่นยนต์เหมือนกันนะคะ แต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน หุ่นยนต์แต่ละบ้านทำงานแตกต่างกันค่ะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบหุ่นยนต์แต่ละตัวกันดีไหมคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไร หุ่นยนต์ตัวนี้คือโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าคะ ส่วนหุ่นยนต์ตัวนี้คือหุ่นยนต์ดำน้ำค่ะ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่า หุ่นยนต์สองตัวนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ เก่งมากค่ะ โดรนดำน้ำไม่ได้ แต่หุ่นยนต์ดำน้ำสามารถดำน้ำได้ค่ะ แล้วทีนี้เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่า หุ่นยนต์สองตัวนี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะ เก่งมากค่ะ หุ่นยนต์ทั้งคู่มีใบพัดเหมือนกันใช่ไหมคะ คราวนี้เด็กๆลองมาเปรียบเทียบอย่างอื่นดูบ้างนะคะ มาช่วยครูหาคำตอบกันค่ะ ตอนนี้ครูมีพาหนะอยู่สองชนิด คือรถจักรยานกับรถยนต์ เรามาดูคำถามกันนะคะ อะไรแข็งแรงกว่ากันคะ เก่งมากค่ะ รถยนต์นั่นเองค่ะ อะไรบรรทุกของได้มากกว่ากันคะ เก่งมากค่ะ รถยนต์นั่นเองค่ะ อะไรเดินทางพร้อมกันได้หลายคนคะ เก่งมากค่ะ รถยนต์ค่ะ อะไรไม่ใช้น้ำมันคะ เก่งมากค่ะ รถจักรยานค่ะ เด็กๆตอบถูกต้องกันไหมคะ แล้วถ้าเราต้องการเดินทางจากภาคเหนือไปยังภาคใต้ เราจะเลือกเดินทางโดยใช้พาหนะอะไรดีคะ ระหว่างรถยนต์กับรถจักรยาน และเพราะอะไรถึงเลือกใช้พาหนะชนิดนี้คะ เก่งมากค่ะ เราควรจะเลือกใช้รถยนต์นั่นเองค่ะ เพราะรถยนต์ถึงจุดหมายได้เร็วกว่าใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกต้องไหมคะ?